ขอแนะนำคนนี้ ชื่อโชคดี อีกชื่อหนึ่ง ที่ทุกคนเรียกกัน คือไอ้เอ๋อ โชคดีไปไหน โชคดี โชคดี อวดโฉมหน่อย หนูชื่อโชคดีของแม่ คุณหมอบอกว่า คุณหมอบอกว่าอะไรครับโชคดี คุณหมอบอกว่าโชคดีจะอ้วนไปแล้ว ผมไม่ได้อ้วนสักหน่อย ผมไม่ได้อ้วนนะครับ ผมชื่อโชคดีสุดหล่อ โชคดีนี่ไปได้มาที่ศาลเจ้า มีคนไปไหว้เยอะมาก แต่โชคดีเขาไม่เคยออกมาเลยค่ะ แต่พอเราไปไหว้เท่านั้นน่ะ ตกลงมาที่เท้าเราเลยค่ะ โชคดี ตอนที่เจอเขาเขาผอมมาก ตัวนิดเดียวผอมแบบผอมสุดๆเลยค่ะ จนเดี๋ยวนี้หุ่นอาเสียแล้ว น้องทำหมันเรียบร้อยแล้วค่ะ